โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมวันนี้อยู่ในเกม Bully School Ride Shift Edition นะครับ ใน part นี้เราจะมา ไปทำภารกิจ ที่ค่ายมวยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดนักมวยครับผม นี่ครับ โดยเลือกนี่ครับ Outfit เนี่ยครับเลือก Boxing Outfit โอเคมากด Ultimate Accept ไปเลย ไป เราไปกันดีกว่า ภารกิจภารกิจที่เรางงๆกันอยู่นะครับ อ๋อ คือเราจะลองเปลี่ยนชุดไปดูนะครับ สงสัย เปลี่ยนชุดเนี่ย ไปครับนอกเรียน โอ้ยแหลกๆนิดนึง เกมบูลลี่ยังแหลกอยู่เนี่ย <laughs> ปุ๊บอุ้ยอุ้ยไอ้อ้วนปั่นชนอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ได้ยินเป็นเสียงรถตำรวจเลยครับ เราไม่ได้มาเล่นกันแบบ part หนึ่งนี่แบบหายไปนานมากเลย เพราะว่าเกมแบบเกม crash เยอะมากเลยครับช่วงนี้ โอเคไป ไปกันดีกว่า ฟืบนี่ไงโดดโอ้ยวิ่งกระโดดขึ้นบนหัวเลยอะโคตรเท่โคตรเท่ เดียดยากยาก อืมตื่น โอเคมา ครับผมเลี้ยวขึ้นข้างบนนี้ครับ มันต้องได้แล้วแหละได้ไหมเนี่ย ได้ดิ ได้ไหม อุ้ยได้แล้วครับผมคือมันเอาไม่ได้ว่ะ อะไรวะก็เปลี่ยนชุดไปแล้วเนี่ย ใส่ชุดนักเรียนเหรอ ลองเปลี่ยนไปใส่ชุดนักเรียนบ้างครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนใส่ชุดนักเรียนครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราเปลี่ยนชุดนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเรากำลังเดินทางไปที่ร้านไอ้ที่ ค่ายมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ได้จักรยานมาจากการปล้นนะครับ เอาตรงนี้ก็มีจักรยานฟรีนี่หว่า เราไปตบเขาทำไมเนี่ย จอดนั่งนี้นะครับ นี่ครับผม มันต้องได้ดิ เขาได้ เฮ้ย อาคูเบอรี่สวีเตอร์ ขอดู map หน่อยดิ map อยู่ไหนวะ เฮีย แป๊บนึง มันว่าเขาจะให้เอามาร้านนี้นะครับผม นั่นเราทำอะไร อ๋อ ให้ซื้อเหรอ เขาให้เราซื้อชุดอะไรครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ชุดนี้หรือเปล่า มันก็มีอยู่แค่นี้ครับ อ๋อแบบชุด พวกเด็กรวย
Goodbye, and thanks for shopping at Aquaberry.
คูเบอรี่ ร้านเสื้อผ้าครับผม นี่ครับ อยู่ อยู่แค่ตรงนี้เองครับผม เนี่ย เดินออกไปนะ นี่ครับผม เลี้ยวซ้ายปุ๊บ ถึงเลยครับ ค่ายมวย ถึงกันแค่นี้เอง ผมก็หาแม่งทั่วทั้งเมืองเลยครับ อ้าว ไอ้ที่นี่ไม่อยู่แล้ว อ๋อ ต้องไปซื้อชุดอะไรก็ได้ ภารกิจ เดอะเอก ครับผม โอ เค
Look, there he is. I was wondering if you'd show up, Hopkins. Nice Aquaberry suit. Très chic.
Yeah.
Wow, you look a bit like my gardener at home.
Yeah, so what?
Yes, well, enough about gardeners or any domestic help.
<laughs> Yeah.
Listen, me and the chaps were planning a little revenge hit on old Hat Trick. We don't like what he did to that old soak Galloway. A chap could have a drink if he bloody hell wants to.
So?
<laughs> So, my friend, are you, as they say, in?
Sure. Are you English?
Well, no, I just speak this way because I'm very insecure. You see, my father is a self-made man, so I pretend to be old money, but in fact I'm really nouveau riche. But less about me, dear boy. Listen, we're going to egg that old codger's house.
Cool.
Smashing! You go get some eggs and meet me and the chaps back at my house.
โอเค เขาให้เราไปไหน เราไปจุดสีเหลืองในแผนที่กันครับ อ๋อ ไปร้านค้าครับ ภารกิจนี้นะ ภารกิจนี้เนี่ย เขาให้เรามาซื้อไข่นะครับ ซื้อไข่ไปให้พวกเด็กรวยนะครับ เพื่อเขาที่จะเอาไปแกล้งอาจารย์นะผม เอาไข่ เอาไข่ นี่ไง เจอไข่แล้ว โอเค ได้แล้วครับผม มา ไปที่บ้านของเด็กรวยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพวกเขาอะไรครับ ไป go to go to go to เลย go to เลย ไปไปไป โอ้ go to บ้านเด็กรวย ไปทางนี้ปะวะ อย่าบอกนะว่าให้ขึ้นไป เริ่มมัวแล้วครับ อะไรวะ โอ้ ทางไหนครับเนี่ย ชิบหายแล้วครับ แย่แล้วครับผม ยังไงเนี่ย อ๋อ ดูในแผนที่ครับ เขาให้เราขึ้นทางนี้ ปึ๊บ อ๋อ นี่ครับทางนี้ อ๋อ มันทะลุกันได้ โอ้ ต้นไม้ นี่ต้นไม้ไม่ใช่บ้านเด็กรวยครับผม ตำรวจ <laughs> โอ้ย นี่ตำรวจแล้วใครไม่รู้ขับมอเตอร์ไซค์ครับ เฮ้ย เจออึ๊บ ตัดหน้าตำรวจด้วย โอ้โห ดูบ้านแม่งดิ สุดยอดอ่ะ
Got the eggs, Hopkins?
You bet.
Then give 'em to me.
Take 'em.
Smashing. Now tell me, Hopkins, is it true you said I was inbred?
No.
Because first cousins is legal, my friend. Legal.
Yeah, okay.
Yeah, and just because my elder brother doesn't have a chin and ended up in a lunatic asylum, it doesn't mean anything.
Whatever, Tad. Your family is your business.
Don't lie, Jimmy! You said Tad was probably a hermaphrodite with that much inbreeding.
A hermaphro what?
Don't act dumb. You said his mom was also legally his aunt and that he probably had webbed toes.
I don't... Well, just only on one foot.
Tad, you're not gonna take that kind of crap from this scumbag, are you?
You've... You... You've been rude about Mommy! Let's get this pauper!
ครับ คือแกลลี่เนี่ยเขามาใส่ร้ายตัวเรานะครับ ว่าไปนินทาเขาอย่างงู้นอย่างนี้ครับผม ซึ่งเราจะโดนพวกเขาแทนนะครับ ในอาวุธที่เราซื้อมาให้เขาเนี่ย นี่นี่ครับ คนปลาขายรออยู่ข้างหลังแล้ว เราต้องจัดการไอ้ตัวข้างหลังนี้ก่อนนะครับ ปุ๊บ อืม อืม ใส่ดิ ใส่ดิ อืม ใส่ดิ อืม ใส่ดิ ไอ้นี่ที่มันหาเรื่องเรานี่หว่า มึงเองสเตะหน้าแม่งเลย อืม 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 อุ้ย อืม มึงบังอาจมากเลยนะ นี่ไอ้ดำ ไอ้ดำ นี่ไง เอาไงล่ะ เอาไงต่อฮะ มาคุยกันก่อนไหม ไอ้หนุ่ม นี่ไง มาลุกขึ้นมาดิ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ เจ๋งจริงๆ มึงอ่ะ มึงอ่ะแหละ ล่วงไป โอเคครับ ตอนนี้เราทำอะไรต่อครับผม เราขึ้นไปข้างบน แกลลี่อยู่ไหนวะ
Oh dear, Hopkins. Seems you don't have a key to get out.
จะทำอะไร จะหนีเหรอ ล่วงไปดิ
I have a key and you don't.
ลงไปซ้ำ อืม
Not too.
ได้แล้วครับผมได้กุญแจแล้วครับ อืม อืม ปีนเข้ามาทำไม ปีนเข้ามาตายกับเพื่อนเหรอ อ๋อ เป็นห่วงเพื่อนเหรอ อืม
Not so tough now, huh?
สวยครับครับ ไปละ ซิ่งนะครับผม ผ่านครับ อุ้ย คนรวย เอาเอาหนีกูทำไมอ่ะ วิ่งตาม วิ่งตามเลย
There was never any doubt.
โอเคครับผม เราไปทำภารกิจต่อไปกันเดี๋ยว เยสหลอนที ต้องถ่ายรูปไปหนึ่งครับ เปลี่ยนโปร เปลี่ยนโปร ถือ ไป ทำภารกิจต่อไปกันดีกว่าครับผม วันนี้เราต้องเอาให้จบ เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับรถก่อน เอ้ย กลับ กลับ เฮียเนี่ย เออ ไอ้นั่นน่ะ เออ สเก็ตบอร์ดครับผม <laughs> กลับสเก็ตบอร์ดก่อน วันนี้เราต้องเอาให้จบบทที่สองนะครับ ไม่ได้แล้ว ห่างหายกันไปนานต้องจบแล้วครับผม บูลลี่เนี่ยต้องจบสักทีละ โอเค มา อุ้ย บูลลี่เนี่ยเกมเนี่ยมีแค่ห้าบทนะครับผม ซึ่งแบบบทนึงก็ยาวๆอยู่เหมือนกันนะ โอเค ภารกิจอยู่ไหน โห ต้องไปไกลยังวะ อยู่ในโรงเรียนนะครับ โรงเรียนชัวร์แล้วครับแบบเนี้ย ทำไมเราต้องใส่ชุดเด็กรวยด้วยเนี่ย อุ้ย นัสเซล อ๋อครับ โอเค นี่อะ เข้าไปครับผม Rake the well
Hey, Pete. Where is everybody?
Oh, Jimmy, it's you.
Yeah?
Guess you want to kill Gary now that he's turned most of school against you and got those rich kids to throw eggs at you.
Gary'll get what's coming to him. What's wrong with you?
Nothing.
Well, you're sitting around watching T V by yourself like a loser. Someone crap in your bed? What's wrong?
Well, for one moment I had friends. Just one moment. You and Gary. Yeah, Gary's a snake and you're a psychopath. And you both bullied me mercilessly, but at least I wasn't left out.
Ah, come on.
And now I'm back on my own and I'm too cool to be a dork and I'm too dorky to be anything else.
You're not on your own. Where is everybody?
At the bike race at Old Bullworth Vale, by shiny bikes at the beach.
Bike race? Why didn't you say so? Come on.
โอเคครับผม ภารกิจนี้เดี๋ยวเราปั่นจักรยานกันครับ ก็คือนี่ครับ ไอ้แกรี่เนี่ยเขาไปยุยงไอ้พวกเอ่อเด็กรวยครับ ให้เกียรติแกรี่ให้เกียรติเขาครับ ให้เกียรติเพชรนะครับ แล้วก็เราครับผม ซึ่งตอนนี้เขาไม่มีเพื่อนเลยสักคนครับผม แล้วพวกเด็กคนรวยเนี่ยมารุมปาไข่เขาครับ เขาเลยแบบ อยากให้เราช่วยจัดการอะไรมั้ง อย่างนี้ประมาณนี้ครับผม ให้เราตอนนี้ครับเขามีแข่งชายหาด เอ้ยเขาไปแข่งปั่นจักรยานที่ชายหาดครับผม เราตามเพชรไปดูครับ เพชรวันนี้เพชรไปไหนแล้ว ไม่รู้ครับผม ไปถึงชายหาดนี่ต้องมีอะไรมันๆแน่นอนครับ ขอบู๊บู๊หน่อยได้ป่ะล่ะ นี่ครับผมชายหาดถึงละ เพชรอยู่นี่แล้วเหรอ มันชื่อเพชรหรือพีทก็ไม่รู้นะครับ
We'll show you how gentlemen behave themselves.
โอ้โห เอ้า
They've got nothing.
คืออะไร อ๋อ ไอ้ที่ที่เราต่อย อ๋อ อ๋อ แข่งกับพวกเขาครับผม โอเค ไป เอาต่อยเหรอ ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ เรานำไปแล้วครับตอนนี้ ยังไงต่อครับอ๋อทางนี้ นี่นำห่างนะครับ ไปละ เราอย่าให้ชนชาวบ้านเด็ดขาดเลย โอ้ นึกว่ามันจะขึ้นได้ อย่าจะแซงกูเหรอ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นำนะครับผม ตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ ปั่นชิวๆเฉยๆครับผม โอ้ย ชิบหายนะครับ ชิบหายนะครับ โดนแซงชัวร์ ปั่นไม่ได้เร็วอะไรเลย ยังจะแบบเฟี้ยวอีกเหรอ ปั่นไปเรื่อยๆครับผม ตาม ตามความพอใจครับ ไป วิ่งไปตามเส้นทางนี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นำห่างเลยดีกว่า ต้องนำห่างแล้วแหละครับแบบเนี้ย ไปแล้ว ไม่สนใจโลกเลยครับจังหวะนี้ ลงไปอีก โอ้โห พวกมัน อยู่ห่างไกลกับเรามากครับ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะ คือแบบ จะแข่งกับผมเหรอ พลาดแล้วบอกให้ นี่เรามาทางหมู่บ้านเด็กรวยอีกแล้วครับ อ๋อ บทนี้คือเป็นบทเกี่ยวกับพวกเด็กรวยอะครับ แน่นอนเลย โอเค อืม วันถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ กลับไป กลับไปที่ชายหาดอีกรอบแน่เลย โอเคครับ ไป วันนี้ครับ จบบทสองแน่นอนครับผม ถึงแล้วครับชายหาด ชนะแบบใสๆเลยครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ชนะแล้วครับ You win.
Good job! Sweet win! Come by and see me anytime. I'll have your trophy.
ติดลบเด็กรวยอีกอะ
Jimmy Hopkins delivers.
เขาชวนเราเข้ามาในร้านอะ
Get off your feet and in.
ซื้อจักรยานหน่อยนี่ว่าไปประดับบารมีครับผม คันนี้มัน คันนี้สวย คันนี้แม่งแพงว่ะ แต่คันนี้แม่งสวยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แฮนดิ้ง คันนี้แม่งแรง แฮนดิ้งมันจะหน่อย เอ้ย เราต้องเอาคันแพงเลยครับ มันต้องแบบนี้
We stand by all our merchandise.
แน่นอนครับผม มันต้องเอาคันแพงอยู่แล้ว แล้วไหนจักรยานนะ
You're getting awfully
ไหนจักรยานนะเฮ้ย จักรยานจักรยาน
Bike riding and racing. That's my game.
จักรยานอะบัง เฮ้ย จักรยานกูอะเฮ้ย
Well, maybe next time, huh?
มันอาจจะอยู่ที่บ้านก็ได้ จักรยานล่ะ ไม่เป็นไรครับผม กลับบ้านนอนก็ได้ โอเคครับผม